อำเภอแม่สอดร่วมกับเทศบาลนครแม่สอด ออกฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด-19 ตามถนนในช่วงหัวค่ำอย่างต่อเนื่องค่ะ หลังจากที่ทางอำเภอแม่สอดโดยนายชัยพฤกษ์เชียนทันรักในอำเภอแม่สอดได้มีการประสานขอรถบรรทุกน้ำหน่วยบรรเทาสาธารณภัยพร้อมเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลนครแม่สอดโดยทางดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดได้มอบหมายหน้าที่ให้นายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรีพร้อมนายพงษ์พัฒน์พยอมยนต์หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลนครแม่สอดจัดรถบรรทุกน้ำหน่วยบรรเทาสาธารณภัยพร้อมเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลนครแม่สอด ออกทำการ พ่นล้างทำความสะอาดและฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยความร่วมมือระหว่างอำเภอแม่สอดและเทศบาลนครแม่สอดที่บริเวณตลาดสดพาเจริญจนถึงถนนโรงฆ่าสัตว์ในเวลา 20 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาและในคืนวันที่ 23 มีนาคมจะออกทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 บริเวณถนนปราสาทวิถีตั้งแต่หน้าโรงเรียนสรรพวิทยาคมถึงบริเวณแยกวัดอรัญญเขตคืนวันที่ 24 มีนาคมจะออกทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 บริเวณถนนอินทรคีรีหน้าวัดอรัญญเขตถึงถนนหน้าวัดมณีไพรสน คืนวันที่ 25 มีนาคมจะออกทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 บริเวณถนนจิตวนาแยกตลาดสดบ้านเหนือถึงบริเวณแยกหอนาฬิกา คืนวันที่ 26 มีนาคมจะออกทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 บริเวณถนนแยกหอนาฬิกาถึงบริเวณแยกปังกี่ คืนวันที่ 27 มีนาคมจะออกทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 บริเวณถนนศรีพานิชสี่แยกจิตอะไหล่ถึงถนนหน้าโรงเรียนราชวิทยาคืนวันที่ 28 มีนาคมจะออกทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 บริเวณถนนเย็นอากาศ แยกโรงเรียนอิสลามถึงบริเวณตลาดท่ารถดอย คืนวันที่ 29 มีนาคมจะออกทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 บริเวณถนนสามแยกร้านแพรสีแดงถึงสี่แยกปังกี่คืนวันที่ 30 มีนาคมจะออกทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 บริเวณถนนอิสลามบำรุงจนถึงถนนบัวคูณ และคืนวันที่ 31 มีนาคมจะออกทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 บริเวณถนนสี่แยกเจ้าสัวสามแยกที่ว่าการอำเภอแม่สอดสามแยกวัดอรัญญเขตถึงตลาดประชารักษ์จึงฝากประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนและชาวชุมชนในพื้นที่ดังกล่าวได้รับทราบโดยทั่วกัน